สวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel คนเดิมอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ลุงเสกก็จะมาพูดถึงหลังจากที่ลุงเสกใช้แล้วมีความรู้สึกยังไงชอบไหมแบบไหนนะครับ ระหว่างสามยี่ห้อนี้นะครับ ก็ ก่อนที่จะพูดก็ แนะนำตัวก่อนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mi TV Stick เนาะ Google ที วี แล้วก็ Realme Google ที วี นะสองยี่ห้อนี้ไส้ในตัวเดียวกันนะ ทีนี้พูดถึงว่า สองตัวนี้ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ นะครับ มีความร้อนแบบไหนยังไงเท่ากันนะครับ ความร้อนไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ทั้ง ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ความร้อนพอกันเนาะ เพราะว่าโดยที่มันความร้อนเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันไม่มีช่องระบายอากาศนะ มันไม่มีช่องระบายอากาศเลย มันเป็นเนื้อตัวเดียวกันเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้มีความร้อนสะสมอยู่ภายใน แล้วก็ เหมือนคล้ายๆว่ามันจะระบายแบบหาช่องว่าง หรือว่าคายออกมาตามวัตถุอย่างเงี้ยโลหะเนาะ คือสีดำนะครับ มันเก็บกักความร้อนได้ดีกว่าสีขาวเนาะ มันก็เลยส่งผลให้ มีความร้อนหนักกว่านะ ตัวนี้ความร้อนไม่ค่อยเยอะ เพราะมันเป็นสีขาว เพราะว่ามันระบายความร้อนได้ดีกว่านะ อันนี้น่าจะเข้าใจเนาะ คล้ายๆกับเราใส่เสื้อสีดำกับสีขาวนั่นแหละครับ เวลาเราใส่เสื้อสีดำออกไปโดนแดดเนี่ยร้อน พอเราใส่เสื้อสีขาวปุ๊บไปโดนแดดรู้สึกเย็นสบายไม่ค่อยร้อนนะ เออสรุปคล้ายๆกันนั่นแหละ ทีนี้เวลาเราใช้เนี่ยนะครับ พอเวลามันร้อนนะครับ มันก็จะร้อนมาถึงนี่เนาะ อุปกรณ์ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเอา ตัวนี้ออกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะบอก อ่ะนะครับ พอมันร้อนปุ๊บตรงเนี้ย เรามักจะเสียบหลังทีวีแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอหันกล้องให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ อ่า เสียบลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ปุ๊บ เพื่อน หลังทีวีของเราเนี่ย มันมีความร้อนอยู่แล้วนะ ไอช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ภายในเนี่ยนะครับ มันมีความร้อนอยู่แล้ว อ่า หลังทีวีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ มีความร้อนปุ๊บ ผนวกกับไอตัวเนี้ยมันมีความร้อนนะครับ มันเท่ากับว่าเพิ่มความร้อนให้กับอุปกรณ์พวกนี้อีกนะครับ จากที่ความร้อนอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไปอีกเป็น หกเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้ชิ้นส่วนภายในเนี่ยนะครับ เกิดการสึกหรอหรือ อ่า เสื่อมสภาพไวนะครับ อ่ะ ไอ้พวกนี้ก็ร้อนอยู่แล้ว อ่ะ อีกนะครับ ทีนี้เขาก็เลยถึงแถมสายแบบนี้มาให้นะครับ ที่เขาแถมมาให้เพื่อมันจะด้วยช่วยเรื่องความร้อนนะครับ นะ ไม่ส่งผลให้มันร้อนมาก อ่ะ เราก็ย้ายลงมาอีกนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ อ่ะ สรุปก็เหมือนของ Google เห็นไหมครับ Google เขาถึงมีตัวนี้มาให้นะครับ อ่า แต่ไอตอนที่ผมซื้อยี่ห้อเนี้ย มันไม่ได้แถมสายตัวนี้มาให้เนาะ สายแปลงหัวสัญญาณเนาะ มันไม่ได้แถมมาให้นะ สายพ่วงนี่แหละ อ่ะ นะครับ แต่ซื้อตัวนี้มาเขาแถมมาให้นะ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้มาเสียบกับตัวนี้นะครับ มันก็จะช่วย เรื่อง ความร้อนได้มากขึ้นนะครับ จากที่มันอุปกรณ์พวกนี้มันเคยร้อนอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ พอเราเอาไปเสียบหลังทีวีแบบตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเพิ่มความร้อนนะ แต่ว่าเขาแถมตัวนี้มาให้ อันนี้สรุปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆใช้แบบนี้มากกว่านะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ นี่ให้ใช้อย่างนี้มากกว่า เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องความร้อนได้ด้วย เพราะว่ากว่าความร้อนจะไปถึงตรงนี้นะครับ มันก็ผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหม มันก็ต้องโดนลมโดนอะไรอย่างเงี้ย แต่สรุปตรงนี้จะไม่ค่อยร้อนนะ ผมลองดูแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงว่าราคาที่ผมซื้อเนี่ย ราคาที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้ผมซื้อได้ปีกว่าแล้วตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ สิบแปด กุมภานะนะครับ อ่า สิบแปด กรกฎานะครับ พูดผิด สิบแปด กรกฎาเนาะ ตัวนี้ สองพันยี่สิบ นี่ก็ได้ปี ห้า เดือนนะ ก็สรุปว่าพัง เดสมอลเล่ ตัวนี้ก็ได้หนึ่งปีนะ ตัวนี้ได้หนึ่งปี ซื้อหลังตัวนี้สามเดือน อ่ะ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ สองตัวเนี้ยไส้ในตัวเดียวกัน Google ใช้รีโมทได้กันได้นะครับ อ่า ใช้รีโมทด้วยกันได้เนี่ย ใช้กับตัวนี้ได้ เนี่ย ใช้ด้วยกันได้นะ เออ รีโมทนี้ ก็เอามาใช้กับตัวนี้ได้นะ อ่ะ ผมให้ดูรีโมทตัวนี้ เขาก็เพิ่มปุ่มมาเนาะ ค่อนข้างที่จะชอบนะ อ่ะ ปุ่ม Netflix YouTube YouTube Music Premium Video อ่า Google Assistant นะ เออ เนี่ย สวย อันนี้ นะครับ ผมให้ดูนะ ระหว่างสองอันเนี้ยนะครับ นี่ ก็คือสรุปความร้อน ไม่ได้ต่างกันนะครับ แนะนำให้ใช้สายพ่วงอย่างนี้ที่เขาแถมมา ถ้าไม่มีเราก็ไปซื้อแบบนี้มานะครับ อ่า ซื้อแบบนี้มานะครับ มันจะช่วยเรื่องความร้อนด้วยด้วยนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะมาสรุปนะครับว่า เออ ราคาที่ผมซื้อผมบอก ผมซื้อมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท ส่วนตัวนี้ สองพันหกร้อย ส่วนตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ เออ ราคาที่ผมหามาได้เนาะ ณ ปัจจุบันตรงนี้ราคาค่อนข้างสูงนะ อยู่ที่ พันแปด สองพัน ก็มี สามพัน ก็มีนะ ที่ผมไปเซิร์ชหาดูนะครับ อ่า ก็ลองดูนะ แต่ว่าพูดถึงว่าใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อนะครับ ระหว่างสองยี่ห้อเนี้ย สองตัวเนี้ย อ่า ลุงเสกแนะนำให้ ซื้อตัวนี้เลยดีกว่าเนาะ อย่างน้อยเขาเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้มันเป็น Android เก้า นะ แต่ตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะให้แรมสอง รอมแปด นะ พอๆกันกับตัวนี้ นะ เออ แต่ตัวนี้ทำได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าว่ามีงบขึ้นมาหน่อยนะครับ เพิ่มตัวนี้ดีกว่านะครับ เพิ่มตัวนี้ดีกว่า อันนี้ผมใช้ได้ปีกว่าแล้วรู้สึกว่าไม่งอแงนะ ไม่เจออาการอะไรเลย แต่ว่า หลายๆคนอาจจะเจอก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ส่วนตัวยังไม่เจอนะ นะครับ ค่อนข้างดีนะ ชอบตัวนี้มากกว่า ผมให้ตัวนี้เป็น หนึ่งในใจผมเลยนะ ตัวนี้ก็เพิ่งจะใช้ได้วันสองวันผมรู้สึกว่าเอ้ยมันดีกว่าเพราะว่าสองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันเป็นไส้ใน Google เนาะอ่าความรู้สึกเราเราเคยใช้ Google ที วี มาเรารู้สึกว่าโอ้โอเคเราชอบนะเนี่ยสองตัวเนี้ยตัวนี้เขาขอให้เป็นเอ่อ ตัวที่สองของผมส่วนตัวนี้นะครับยังสรุปไม่ได้เพราะว่ามันยังมีหลากหลายยี่ห้อผมกะว่าจะซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมามาเทสนะครับ ที่มันขายอยู่ในเอ่อ Amazon อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับที่เขาเอามาขายเนาะ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันหมดนะไอ้คำว่า stick เนี่ยนะครับมีหลากหลายยี่ห้อนะราคาเจ็ดแปดร้อยก็มีนะนะครับผมว่าจะซื้อราคาถูกๆมารีวิวดูนะครับ อ่ะสรุปก็ประมาณนี้เนาะถ้าว่า ใครที่กำลังมองหานะครับเล็งหานะ ก็แนะนำเอาตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หรือ สามร้อย สี่ร้อย ก็แล้วแต่เนาะบางเจ้าเข้ามาเนาะส่วนตัวนี้ก็ตายตัวแล้วราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย ไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อย นะ ส่วนตัวนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทตัวนี้ผมเอามาเนี่ย ก็ลองดูนะครับว่าใครหาได้ถูกกว่านี้หรือว่าราคาอาจจะขึ้นหรือมีคนเอามาขายเขาเรียกว่าเครื่องหิ้วอาจจะบวกภาษีภาษีอะไรประมาณนี้เนาะ สรุปตัวนี้ใช้ดีกว่านะในมุมมองผม ตัวนี้ไม่ค่อยดีแต่ตัวนี้โอเค ผมก็เลยได้ทดสอบเมื่อคืนก็เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะก็ไม่เห็นเจออาการอะไรนะครับเพราะว่าลืมปิดเนาะตื่นเช้ามาก็ดูได้เฉยนะก็ประมาณนี้ถ้า ใครชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงก็ช่วยถามมาใต้คลิปว่าเออ มีแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทีหลังเนาะคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ